ตอนนี้ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาข้าวเช้ากินกันเพราะว่าหิวมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Rika Pong อีกครั้งหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะ Rika อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ Rika มาภูเก็ตรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากเลย และเราก็พักอยู่ที่ภูเก็ต Marriott and Spa นะคะหาดในยางนั่นเอง บอกเลยว่าที่นี่สวยมากเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่ Rika Pong พักกันนะคะ เข้าดูข้างในกันมา นี่นะคะห้องที่เราพักกันนะคะ มันก็จะเป็นห้องแบบ Poolvilla beachfront นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยมา นี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูฝั่ง ซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นพวกมินิบาร์นะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูล ซึ่งเขาก็จะมีกาแฟให้ในนี่เลย เป็นกาแฟแล้วก็เป็นชาเป็นแก้วน้ำนะคะ หรือว่าจะมีกาน้ำอยู่ข้างล่างด้วย ฝั่งทางนี้เป็นตู้เย็นนะ นี่ ใครอยากเอาอะไรมาแช่ก็แช่ได้นะคะ ไปดูฝั่งนู้นกัน จริงๆทางนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้ที่หนึ่งของเรา ซิง นี่ในนี้ก็จะมีตู้เซฟนะเอาไว้แบบว่าเก็บของได้ มีไดร์เป่าผม สำหรับสาวๆขาดไม่ได้นะ นี่มีถุงให้มีเสื้อคลุมมีเตารีดแล้วก็ไฟฉายรองเท้าแตะด้วยนะ แต่ที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีตู้เสื้อผ้าแค่ตู้เดียวนะ ตรงนี้ ข้างๆกันก็จะมีอีกหนึ่งตู้นะคะ นี่ก็จะรกนิดนึงนะ เพราะว่าเราของวางไว้แล้ว <laughs> แต่ที่ชอบคือตรงนี้เลย กระจกคือใหญ่มากดูดิ จะหมุนกี่องศาก็ได้เลยอย่างเงี้ยชอบสำหรับสาวๆนะคะ ต้องชอบกระจกบานใหญ่อย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะมันส่องได้เห็นทั้งตัวแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย นี่นะคะคือเตียงนอนของเรา จะบอกว่าเตียงนุ่มมากดูดวิญญาณมาก ถ้าแบบว่านอนลงไปแล้วแบบไม่อยากลุกขึ้นมาแน่นอนเลยนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีใหญ่มาก แล้วไปพามาดูห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำนะคะ นี่อ่างล้างหน้าก็แบบว่ามีกระจกแบบ เป็นรูปทรงเดียวกับกระจกที่เป็นบานใหญ่เลยนะนี่แล้วก็อันนี้นะคะไฮไลท์ของเรา อ่างอาบน้ำนี่ก็เปิดน้ำแช่แล้วก็มองวิวข้างนอกได้นะโรแมนติกมากเลยนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะมีชักโครกแล้วก็เป็นฝักบัวนะคะก็จะมีเป็น rain shower แล้วก็เป็นฝักบัวธรรมดาด้วยนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันต่อ ออกมาดูข้างนอกกันนะคะ นี่นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีผลไม้ให้ด้วยนะ นี่มาเป็นอย่างนี้เลย ไม่ใช่แบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆนะ มาเป็นลูกๆสามารถแบบว่ากินอิ่มได้เลยนะ นี่ แล้วก็มีมุมนั่งเล่น เห็นไหมสองฝั่งเลย เดี๋ยวพามาดูข้างนอกนะคะ นี่นะคะด้านนอกทางนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราเลย แค่แบบว่าเดินออกมาไม่กี่ก้าวเราก็ลงเล่นน้ำได้เลยดูดิสระแบบว่าชอบสีสระมากเลยมันจะแบบว่าออกสีเขียวๆอ่ะน่าแบบน่าลงไปเล่นมากเลยนะดู ห้องของเราคือสวยมาก แล้วก็เดินลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีที่นั่ง ที่นั่งตรงนี้ก็บอกว่านั่งจิบชาจิบกาแฟยามเช้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงมุมส่วนนั้นนะคะ ก็เป็น daybed นะ นี่เราก็สามารถแบบว่า มานอนอาบแดดนอนชมวิวแบบทะเล นี่ ตรงนู้นอ่ะคือทะเลเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลย สวยไหม ดูทางลงแล้วแบบว่าโอ้โห exclusive สุดๆนะคะทุกคน เดินออกมาก็เจอทะเลเลย ข้างนอกก็จะมี daybed ตรงนู้นด้วยนะ หันไปดูได้เลย เห็นไหมใครอยากมานอนอาบแดดสวยๆมองวิวทะเลอย่างนี้ก็ได้ นี่ฝั่งทางนู้นน่ะมีเปลด้วย แต่เราไปดูชิงช้าก่อนแล้วเราค่อยไปนั่งเล่นที่เปลกันดีกว่าปะ นู่นตรงนู้นที่เห็นไกลๆมีเรือยอชต์ด้วยนะ แต่ตอนนี้คือแบบว่าน้ำมันลงอ่ะ มันก็เลยแบบตรงชิงช้าไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ แต่ก็ได้อย่างหนึ่งเราจะได้ไม่เปียกกัน ไป <laughs> อุ้ยตรงนี้มีขอนไม้ด้วย นี่จะบอกว่ามานั่งทำ MV นี้นะ เหมือนแบบว่าเหงาๆได้นะ นี่ เฮ้ย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ต้องมาแชะรูปสักหน่อยแล้วแหละตรงนี้อ่ะ แต่แดดค่อนข้างแรง <laughs> เดินต่อกันดีกว่าป่ะ นี่ฝั่งทางนู้นนะ เขาก็กำลังสร้างโรงแรมใหม่นะ แต่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นโรงแรมชื่ออะไรของที่นี่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่ตรงพื้น มันมีปูดๆขึ้นมาน่าจะเป็นแบบว่ารูปูป่ะ แน่เลยอ่ะ ปูลมป่ะ เขาเรียกว่าปูอะไร ปูลมที่มันวิ่งเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันน่าจะแบบว่ามุดลงไปแล้วแหละ เพราะว่าแดดมันเริ่มร้อนไง มันไม่ออกมาวิ่งเล่นแล้วอะ
คงจะมุดลงไปได้แล้ว
เราก็อยากจะมุดเหมือนกัน แต่ก่อนจะมุด วิ่ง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  ถึงจุดหมายเราสักทีหนึ่ง ชึบ ชิงช้านั่นเอง โอ้ย คิดว่าตอนเช้าอ่ะน้ำน่าจะขึ้น แล้วก็แบบว่าน่าจะถ่ายสวยนะ แต่ตอนนี้คือแบบว่า น้ำไปไกลมากแล้ว สนุก นี่เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นกันนะ ไปนั่งตรงเปร่มๆ เพราะว่าตอนนี้คือ ละลายแล้วจ้า แดดร้อนมาก แสบไปหมดแล้วอ่ะ นี่ว้า เป้จ๋า กำลังมานะ <laughs> ตากล้องยังไหวอยู่ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งเป็นลมนะ ตากล้องหิวอีกแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าเพิ่งกินมา นี่ดูเป มันเป็นเปสาร ปกติเขาทำยังไงถึงจะสวย <laughs> ถ้านอนลงไปก็คือจะอืดมากอะไรอย่างนี้ป่ะ ได้อยู่ไหม ได้เหมือนพายุนขึ้นอืดอะไรประมาณเนี้ย
ดูเพจเอาเองครับ
<laughs> ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ เป็นยังไงเมนบอกกันบ้างนะ <laughs> ตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะ คือแบบหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย นอนแบบหมดสภาพ เฮ้ย แต่ว่าวิวข้างบนคือสวยนะ ท้องฟ้าสีฟ้า มองไปทางนี้ก็เห็นทะเล คือดูดี นอนตรงนี้คือหลับได้เลยอ่ะ แต่บอกว่าเอาพัดลมมาเปิดอีกนิดนึงนะ จะได้เย็นๆ ตอนนี้อาหารที่สั่งเราก็มาแล้วนะคะ นี่แล้วก็สั่งเป็นตัวเพนเน่ไปนะคาโบนาร่าของโป้งเป็นสปาเกตตี้โบโลเนสน่ากินมากจานใหญ่กว่าที่คิดไว้นะแต่ก็ยังเหลือสลัดด้วยนะเราสั่งซีซ่าสลัดไปด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็มาแล้ว มาชิมเพนเน่กันนะคะ มันใหญ่มาก ชาม อร่อย นี่ เขาให้อันนี้มาด้วยนะ เป็นชีส ให้มาเพิ่มเผื่อใครแบบว่ายังแบบ อยากได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใส่ชีสลงไป เพื่อความอร่อยอร่อยนะคะ ร้อนมากเลยอ่ะดูควัน อร่อยมาก แล้วก็จะบอกว่าเขามีอันนี้ด้วยขนมปังกระเทียม หอมมากอ่ะหอมกระเทียมจริง อร่อยขนมปังกรอบๆ ให้ Pong ลองชิมดูนะ
นี่
โอ้ยดูควัน
ร้อนไหม
กรุณาเป่าก่อนนะคะ
ควันร้อนมาก นี่สปาเกตตี้เลยนะ Rika
โบโลเนสค่ะ
โบโลเนสนะครับมันเป็นซอสเนาะซอสสีแดงๆอ่ะ
ใช่ รสชาติเป็นไงคะ อย่าบอกนะว่าลวกปาก
อืม เกือบแล้ว
<laughs> นี่ข้างๆอ่ะเขามีนี่ให้อะไรนะ อ่า ชีส
อ๋อมีชีสด้วย
ใช่
ใส่ชีสก่อนนะ อุ้ย
โอ้โห
ลงซะเยอะเลย
รุนแรง
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยนะชอบ เส้นอร่อยกำลังดีเลย
ใช่
ซอสเขาจะซอสออกจากบางๆหน่อยนะอาจจะไม่ถูกใจนะถ้าคนไทยกินนะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเนื้ออร่อยมาก ใช่ไหมมันเป็นเนื้อเนาะกลิ่นเนื้อชัดเจนเลยอ่ะ
ใช่ โบโลเนสส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อนะ
ก็คือแบบยุโรปสไตล์เลยไม่ใช่ไทยสไตล์
โอ้โหมันยังมีควันอยู่เลยอ่ะคือควันสุดยอดมากเลยนะ
ดูสิทุกคน
เออ ให้กินเข้าไปนี่คือพรุ่งนี้ไม่รู้รสชาติอาหารอะไรแล้วนะ
สุดยอดครับ
<laughs>
ชอบชอบ
นี่นะทุกคนสลัดเรามาแล้วนะจ๊ะซีซ่าสลัดนะต้องกินผักด้วยนะคะจะได้ช่วยย่อยด้วยมีกากใยอาหารเพราะว่าจานที่เรากินไปเนี้ยมันจะแบบว่ามีแป้งเยอะแล้วใช่ไหมเราก็ต้องกินผักด้วยเพื่อความแบบว่า healthy อะไรอย่างงี้ ว่าแล้วก็อุ๊ยชอบสลัดซีซ่าอย่างหนึ่งคือเขาโรยชีสมาด้วยเออสายชีสไงเป็นคนที่ชอบกินอะไรอย่างงี้ อืม ผักกรอบอร่อยมาก น้ำสลัดแบบว่า มันๆแล้วก็มีเบคอนกรอบๆนะ ตักขึ้นมาให้ดูอ้าวมันไม่ยอมขึ้นน่ะทุกคน เบคอนไม่รักเราดูอันนี้เดี๋ยวก่อนละกันนี่ขนมปังกระเทียมมาให้ด้วยนะคะ นี่ไงเอาช้อนมาแล้วเราจะต้องตักเบคอนมาให้ทุกคนดูให้ได้ นี่เบคอนโอ้ย เมื่อตักมาแล้วนะเราก็ต้องกินมันใช่ไหมเดี๋ยวมันเสียใจ <laughs> อื้อฮือกรอบมันอร่อย มันคู่กับผักนะ เวลากินคู่กับผักเราจะรู้สึกไม่รู้สึกผิดรู้สึกผิดน้อยลง
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆ
ว่ากินก็กินแบบมีแต่ชีสนะน่ะ
ถ้าแบบว่า ถ้ากินแค่เบคอนอย่างเดียวมันจะรู้สึกผิดมันจะรู้สึกว่าเดี๋ยวอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
พอกินผักเข้าไปจะรู้สึกดีขึ้นมาว่าเฮ้ยมัน healthy นะมันเป็นผักอะไรอย่างงี้อื้อฮือ
แล้วแต่เลยค่ะ
ขอกินต่อ
อืม
อืม ทุกจานคือร้อนดูควัน
ใช่ควันเยอะมากอ่ะ
เห็นควันไหม <laughs> ที่สุดแห่งควันอะเพราะว่า
อืมชอบอาจารย์ใหญ่ดี
ใช่ มันจะแบบว่ามาแบบร้อนๆเลยเพราะว่าเขาทำเชฟเขาทำแบบจานต่อจานไง สดใหม่ทุกจานค่ะ อร่อย
We won't stand a chance. I love how you read my mind when I'm lying I'm trying to be right the whole time. You don't buy it. I try it.
นี่ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะคะ ของมาเยอะมากเต็มโต๊ะมาก เรามากินกันก่อนดีกว่า มีขนมปังด้วยนะ ดูโทส ได้ค่ะ ตัวนี้ได้เลยค่ะ นี่จะบอกว่าอันนี้นะออมเล็ตของ Rika สั่งมาเผื่อโป้งด้วยสั่งมา2อัน อันนี้ใส่แบบบอกเขาว่าใส่ทุกอย่างเลยค่ะเพราะเลือกไม่ได้ มีชีสด้วยนะข้างใน เดี๋ยวกินก่อน ของโปรดต้องกินก่อนนะ เนื้อออมเล็ตคือแบบว่าเนื้อแบบนิ่มๆนวลๆอร่อย เป็น French toast อร่อย หอมเนยมากๆเลย นี่คือหยิบมาหลายอย่างมากไม่รู้แบบว่าอะไรเป็นอะไรแล้วอะ มันฝรั่งอบ อร่อยอะ มีนี้ด้วยนะคะ smoked salmon ดู เอามาอย่างละนิดละหน่อยนะ เพราะว่าอยากชิม เดี๋ยวแบบว่าถ้าอันไหนที่ชอบก็จะไปสั่งเพิ่มอีก smoked salmon อร่อย ต้องไปสั่งเพิ่ม คือแบบว่ามีความแบบหอม smoke แล้วแบบว่า รสชาติมันดีอ่ะ มันกลมกล่อมอ่ะ หลายๆอย่างที่ตักมานะ ก็แบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรน่าจะเป็นแฮม อร่อย สายชีสต้อง love ชีสอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ตักมาแบบงงๆ มันอร่อยอ่ะ ข้างในมันจะแบบมีความนุ่มๆมีแบบกลิ่นชีสอะไรอย่างเงี้ย ไข่ดาวของเรา ขอกินขอบๆก่อนนะ ยังไม่กล้าเจาะไข่แดงอ่ะ ไข่แดงมันสวยมากเลยนะ มาเจาะให้ดูแล้วนะ ไข่แดงเนี่ย ดัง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 ตึง ทุกคนดู ไข่แดงเยิ้มๆ
เดี๋ยวฝรั่งทำด้วย
ถ้ากินไข่แดงที่บ้านเราจะต้องแบบว่ากินขนมปังไปด้วยอ่ะ มันจะแบบว่าเอาไปซับน้ำไข่แดงใช่ไหม อร่อย นี่ จะบอกว่าตักบลูชีสมาด้วยนะ ไม่กล้าตักชิ้นใหญ่มาก กลัวแบบว่ากลิ่นมันจะแรงไปอะไรอย่างนี้ แต่เป็นคนที่แบบว่าชอบชิมชีสทุกอย่าง เอามาชิมดู แรงอยู่นะ กลิ่นใช้ได้เลยแต่อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะมีความมันๆหอมๆแบบ แล้วกินมันฝรั่งเข้าไปตัด นี่ แซลมอน
I love how you read my mind when I'm lying. I'm trying to be right the whole time. You don't buy it.
นี่นะคะ แล้วก็มาสั่งกาแฟเพิ่มนะ เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ นี่บอกให้เขาเอาแบบเข้มข้นเลยนะ
We both stand at
ขอบคุณค่ะ กาแฟนี้เป็นแบบว่าคาปูชิโน่นะ Rika สั่งเป็นคาปูชิโน่ร้อน แต่รู้สึกว่ากาแฟที่นี่เขาอ่อนไปนิดนึงแบบนมมันเยอะอะ น่าจะเพราะว่านมเยอะไปอย่างนี้ ยังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มเอาแบบว่าขอแบบกาแฟ2ช็อตได้ไหมใส่นมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาน่าจะทำให้ได้นะ เพราะเราเป็นคนชอบเข้มๆ <laughs> นี่นะคะ พอกินของคาวเสร็จเราก็มาต่อที่ของหวาน เอ๊ะ ไม่ใช่ของหวานสิ มันเป็นผลไม้ล้างปากนะ นี่ อันนี้ มันไม่หวานใช่ไหม <laughs> เป็น passion fruit นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสาวรส เขาก็จะบอกว่าหั่นครึ่งมาให้เราแล้วนะ เราก็กินได้เลย สดชื่น เฮ้ย แต่ชอบอะ รสชาติเสาวรสคือแบบ เข้มข้น มีแบบว่าอมเปรี้ยวอมหวาน กินแล้วมันแบบว่ามันสดชื่น ไอ้แตงโมเนี่ย จริงๆคืออยากได้ชิ้นเล็กๆนะ แต่มันไม่มีชิ้นเล็กไง ชิ้นตัวที่มันเล็กเลยมันก็เป็นแบบปลายๆอย่างเงี้ยเราอยากได้ชิ้นกลางๆ ก็เลยได้ชิ้นใหญ่มาก ส่วนตัวเลยก็ว่า รายอาหารที่นี่นะเขาเยอะนะ มีหลายอย่างมากแบบจนเลือกกินไม่ถูกอ่ะ แต่คนก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะ เรามาในวันหยุดใช่ป่ะ คนก็เยอะ ของอ่ะหมดเร็ว แต่เชฟเขาก็พยายามที่จะเติมของเรื่อยๆนะ พอสักพักเดินไปดูใหม่ก็มีของมาเติมใหม่อีกแล้วอ่ะ ซึ่งถือว่าดีมาก พนักงานแบบว่าบริการดีอ่ะ เก็บจานนู่นนี่นั่นคือเร็วมากเลย แตงโมหวานอร่อย
The whole time you don't buy it. I tried it.
อันนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นแคนตาลูปนะ หวาน กรอบสุด อร่อยมาก นี่นะคะได้มะพร้าวมาแล้วจะบอกว่าตอนแรกอะเห็นเขากินมะพร้าวกันใช่ปะก็ไปถามพนักงานพนักงานบอกว่ามะพร้าวหมดแล้วค่ะแบบ เสียใจมากอะไรอย่างงี้แล้วเมื่อกี้พนักงานเดินมาบอกว่ามะพร้าวมาแล้วนะคะเดี๋ยวเอามาให้เลย2ลูกนี่คือแบบว่าดีใจมากอะได้กินมะพร้าวสดอะเออดูดิได้มาเป็นลูกๆเลยนะ เขาไปหามาให้ด้วยอะคือน่ารักมากอะ ประทับใจจ้ะ น้ำมะพร้าวหวานมาก อร่อย
Enjoy it. Every time you tell me it's not fair, I suppose that we won't stand a chance.
นี่ตอนนี้นะคะกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็พามาเดินดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคือบรรยากาศดีมากเลยทุกคนคือแบบว่ามองไปเห็นแบบทะเลน้ำทะเลสีฟ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าลมพัดมามันสดชื่นมากอากาศดีมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรน่าดูบ้าง นี่มาดูบรรยากาศตรงนี้นะคะคือแบบว่ามองไปแล้วสบายตามากมีบัวด้วยนะบัวน่ารักมากเลยแบบว่าเป็นแบบว่ากระจุกกระจุกมีหลายที่มากเลยแล้วก็นี่ ทางนู้นนะคะก็เป็นหน้า front ที่เรามาเช็คอินเช็คเอาท์กันตรงนี้นะคะชอบที่นี่มากเลยเพราะว่าโรงแรมเขาแบบมันกว้างมากมองไปทางไหนก็รู้สึกสบายตาไม่อึดอัดนะเดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างนะคะตรงนี้มันเหมือนแบบว่าอยู่บนเขาแบบว่าลดหลั่นลงไปอะไรอย่างนี้ตรงนี้มันก็จะสูงหน่อยตรงนู้นคือสวยมากอะบอกเลย เราจะเดินลงไปข้างล่างด้วยการแบบ เหมือนออกกำลังกายอะ บันไดชันมากนะคะ จะต้องแบบว่า เดินอย่างระมัดระวัง <laughs> บอกตัวเองนะเนี่ยคือบอกตัวเอง นี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมวิวสระน้ำตรงนี้คือสวยมากเลยมา ตามมาเลย นี่มองมาก็จะเห็นทิวมะพร้าวด้วยนะแล้วก็สระน้ำสีฟ้าสวย สระน้ำที่นี่เขาแบบว่ากว้างมากเลยนะยาวมากสามารถเล่นได้แบบว่าจุใจเลย แบบนี่ เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ยต้นอะไร <laughs> ไม่รู้จักชื่อมัน <laughs> เหมือนต้นปาล์มไหมคือมันเป็นทิวคือสวยมากอะทุกคนดูดิ คือแบบ จริงๆคือแบบต้องใส่กระโปรงยาวๆพริ้วๆมายืนหมุนตรงนี้คือถ้าจะสวยนะแล้วก็ถ่ายรูป <laughs> ชอบอ่ะ ดูดีมากเลยเหมือนไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยอ่ะ
Every time you tell me it's not fair, I suppose that we won't stand a chance.
นี่นะคะทุกคนนี่ก็ชอบที่สุดเลยตรงนี้นะคะเหมือนแบบว่าเป็นมุมไฮไลท์ของเขานะมองไปนะคะจะมองเห็นสระน้ำแล้วก็เลยไปเป็นทะเลอะคือแบบมันเป็น layer ที่สวยมากมีความน้ำเงินฟ้าแบบ สวยจริงอ่ะมีน้องเต่าอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาเดินดูตรงสระนะคะ น่าว่ายน้ำมากถ้าไม่ติดว่าแดดร้อน <laughs> ตรงนี้คือดี รู้สึกสดชื่น
I love how you read my mind when I'm lying. I'm trying to be right the whole time. You don't buy it. I've tried it.
เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลากลับกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้คือประทับใจที่นี่มากเลย น่ารักทุกสิ่งทุกอย่างทั้งแบบว่าพนักงานทุกคนทั้งสถานที่นะคะวิวดีมากอะไรอย่างเงี้ยอยากชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะรับรองว่ามีความสุขแบบว่าสบายจนลืมแบบว่าไม่อยากกลับกรุงเทพเลยแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องกลับแล้วนะคะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปของ Rika กับ Pong นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
I'm trying to be right the whole time. You.